ทุกคนรู้ไหมคะว่าเทรนด์สุขภาพที่มาแรงในช่วงนี้คืออะไร การลดน้ำหนักค่ะ ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะทำเนี่ยก็คือการอดอาหาร แต่จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ผิดมากๆ เพราะว่าถ้าเราอดอาหารแล้ววันหนึ่งเรากลับมากินอาหารเท่าเดิมหรือว่ามากกว่าเดิม แน่นอนว่าร่างกายของเราจะเกิดเป็น yoyo effect แน่นอนค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราควรทำนั่นก็คือหาผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยมาช่วยให้ร่างกายเราคุมน้ำหนักหรือว่าลดน้ำหนักได้ นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่จากบริษัท The iCon Group ค่ะ iCon Meal ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารค่ะ แน่นอนว่าสามารถกินแทนมื้ออาหารได้เลย ใน หนึ่ง กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด ซองด้วยกันค่ะ สามารถกินแทนอาหารได้เลย หนึ่ง มื้อ สอง ซอง วิธีทานก็ง่ายมากนะคะ แค่ฉีกชงแล้วก็ shake แค่นี้เลยนะคะ หรือถ้าสมมติว่าใครอยากทานเป็นอาหารว่างแบบอยากจะเลี่ยงขนมเนี่ยเฟนก็แนะนำว่าให้บริโภคตัวนี้ไปเลย หนึ่ง ซองนะคะ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับคุณค่าทางโภชนาการได้อย่างครบ ห้า หมู่ เพราะว่าถ้าเรากินอาหารหนึ่งวันเนี่ยเราไม่รู้ว่าวันนี้เราได้รับไขมันโซเดียมหรือว่า carb เกินหรือเปล่า แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เขาควบคุมทุกอย่างให้เราหมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นง่ายและสะดวกต่อการควบคุมน้ำหนักหรือว่าลดน้ำหนักของทุกคนแน่นอนค่ะ เฟนแนะนำเลยค่ะ iCon Meal ผลิตภัณฑ์ใหม่จากบริษัท The iCon Group ใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Partner The iCon Group ทั่วประเทศค่ะ